เช็ดมัน นะครับ ก็ออกอยู่ ก็จะเย็นๆหน่อยนะฮะ ก็ได้อยู่นะ สำหรับคนที่อยากจะลองสักเล่นๆดู <laughs> นะฮะแล้วก็ลอกออกได้ นี่ ก็โอเคอยู่นะฮะ นี่เหมือนข้างนี้ ข้างนี้ก็ลอง ลบดูก็ได้อยู่ นะครับ ก็ ยังไม่แพ้มาก ยังก็เย็นๆผิวหนังอยู่นะฮะ เดี๋ยวเราก็ลบไป นะครับ Tattoo นี้ก็คุ้มอยู่นะครับ ซื้อมา แผ่นละ 100 บาทนะฮะซื้อแบบตาม ออนไลน์ Facebook นะ ติดก็ไม่ยากนะฮะ ติดก็คือแบบ หาตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ พรมน้ำนะพรมน้ำจริงๆก็พรมด้วยฝักบัวนี่แหละนะครับพรมแล้วก็กดแนบๆลงไป แต่ตอนลอกนี่ต้องค่อยๆลอกนะ เพราะว่าลายมันจะได้ ติดชัดนะครับเนี่ย ก็เอา น้ำยาล้างเล็บให้ฉ่ำๆหน่อย นะครับ นี่นะครับ ก็สนุกอยู่ นะเดี๋ยวไว้วันหลังซื้อลายอื่นมาติดเพิ่ม <laughs> โอเค ก็คลิปนี้ก็สำหรับ เผื่อใครเอาไว้ลอง